ฝั่งมีฝาโลภจนไม่รู้ <coughs> จักพอดีพอดีจนกระทั่งตายก็ยังโลภอยู่นั่นท่านเรียกว่ากิเลสโดยตรงความโกรธก็เหมือนกันจะโกรธใครก็พิจารณาตัวเองเสียก่อน ว่าการโกรธเขาเช่นนี้ผิดหรือถูกประการใด เราโกรธเขาเราโกรธได้แต่เขาโกรธเราโกรธไม่ได้เพราะเหตุไรนี่คือกิเลสความเห็นแก่ตัวโกรธคนอื่นไม่พอใจคนอื่นแสดงออกได้เต็มหัวใจแต่คนอื่นจะมาโกรธมาแสดงความเคียดแค้นต่อเรานี้ไม่ให้ทำนี่คือกิเลสมันชอบอย่างนั้นความรักก็เหมือนกัน รักได้ดะไปหมด ไม่มีฝั่งมีฝาเรียกว่าความรักท่านเรียกว่ากามกิเลสเป็นประเภทประเภทนี่รวมแล้วส่วนใหญ่ๆท่านเรียกว่ากิเลส กิเลสเหล่านี้เกิดขึ้นจากใจของเราความดีงามที่เป็นสาระประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากกิเลสนั้นไม่มีมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้เจ้าของอยู่ในหัวอกนอกจากนั้นก็กระจายไปหาคนอื่นให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายไปตามๆกันนี่คืออารมณ์ของกิเลสให้พากันเข้าใจเสียว่ากิเลสคืออะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นจากใจของคนและสัตว์นั่นแหละให้ทราบว่ามันกิเลสมันมีลักษณะอย่างนี้อาการอย่างที่ว่ามานี้ผลักดันออกไปให้คิดให้ปรุงให้แต่งให้ดีดให้ดิ้นไปตามกิเลสที่มันต้องการอย่างไร ผิดถูกไม่คำนึงเรื่องกิเลสจะไม่คำนึงถึงเหตุถึงผลผิดถูกดีชั่วมีแต่จะเอาให้ได้อย่างใจอย่างเดียวได้อย่างใจอย่างเดียว ผิดขนาดไหนก็ขอให้ได้ไม่ได้คำนึงความผิดถูกชั่วดีนี่ท่านเรียกว่ากิเลสเป็นภัยของธรรมคือความพอดี ทีนี้อารมณ์ของธรรมนั้นเป็นอารมณ์ที่ระงับดับกิเลส กิเลสมันโลภมากธรรมก็ระงับไว้อย่าโลภมากเกินไปนะ คนที่ได้เพราะความโลภมากเป็นเศรษฐีกระดุมพีเอาความสุขความเจริญมาอวดโลกเขาไม่เคยเห็นใครมี ใครจะโลภมากขนาดได้มามากขนาดไหนแล้วก็มีผิดหวังอยู่กับการได้มาการได้มาการเสียไปมันมีทางเปิดเข้าและเปิดออกได้ เปิดเข้ามาแล้วมันก็ไหลออกไปได้นั่นแหละนี่ได้มาก็เสียไปได้มาเสียไปมีธรรมระงับให้อยู่ในความพอดีสิ่งที่ได้มาก็อย่าลืมเนื้อลืมตัวจนเลยเถิด ที่เสียไปก็ให้รู้เหตุรู้ผลของมันว่าเสียไปเพราะอะไรนี่เรียกว่าธรรม ถ้ามันโลภมากๆก็ให้ระงับมันลงไปอยู่ในความพอดีเอามรณะนุสตินี่บังคับเอาไว้ว่าคนเป็นมหาเศรษฐีก็ตามมีความรู้จดเมฆจดฟ้าก็ตามมันจะต้องตายด้วยกันถูกเผาด้วยฟืนด้วยไฟมันไม่ได้เผาด้วยสมบัติเงินทองเข้าของไม่ได้เผาด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียงเรื่องนามอะไรแหละมันเผาด้วยไฟเหมือนกันเอามาคิดอย่างนี้เราเรียกว่าธรรมระงับกิเลสนี่ นี่เรื่องกิเลสเหล่านี้ก็ไม่พองตัวเพราะได้ ระงับจากธรรมคือเป็นน้ำดับไฟเนี่ยความโกรธเวลาโกรธเขาก็ให้ดูตัวซะก่อนไปโกรธเขาทำไมโกรธตัวเองก็เผาตัวเองแล้วไม่สบายในตัวเองเครียดแค้นเป็นฟืนเป็นไฟเผาหัวอกตัวแล้วยังจะเอาไว้เผาเอาไฟในหัวอกนี้ไปเผาคนอื่นให้เดือดร้อนไปตามๆกันได้อย่างไรมันไม่ถูกนี่พอรู้ความโกรธที่มันเผาเจ้าของก่อนแล้วก็เราก็ระงับได้ความโกรธนี้ก็ไม่เป็นไฟระบาดสากกระจายไปหาคนอื่นก็ไม่เกิดความเสียหายนี่แหละให้พากันจำ เรื่องความรักก็ให้อยู่ในความพอดิบพอดีดังที่แสดงให้พี่น้องหลายทราบแล้ว ขอให้อยู่กันด้วยความมีศีลมีธรรมนี่แหละเรียกว่าธรรม มีธรรมอย่างฆราวาสกับพระนี่ต่างกัน ในการความเป็นอยู่พระนี่ท่านว่าตัดหมดถึงเรื่องกามกิเลสทั้งหลายท่านตัดขาดหมดเป็นคนละโลกไปเลยแต่สำหรับฆราวาสท่านไม่ได้ตัด เมื่อท่านไม่ตัดแล้วท่านก็มี กรอบให้อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมให้อยู่ในความพอดีพองาม ลูกเขาก็ให้รู้ว่าเป็นลูกเขาจะเป็นลูกหญิงลูกชายก็ให้รู้ว่าของเขาไม่ใช่ของเรา รักก็ยอมรับว่ารัก เราห้ามมันไว้ได้ก็ให้มันรักอยู่ภายในใจกิเลสตัวนี้อย่าให้มันออกให้มันรักอยู่ภายในใจบังคับไว้ในกรง คืนใจอันนี้ด้วยธรรมบังคับเอาไว้ เมื่อเราบังคับมันว่าไม่ให้รักไม่ได้เราก็บังคับไม่ให้มันแสดงตัวออกไปนี่ความชังก็เหมือนกัน มีการบังคับไว้เรียกว่าธรรมบังคับกิเลสนี่แหละธรรมนอกจากนั้นจิตใจของคนมีธรรมยังมีอยากทำบุญให้ทานอยากรักษาศีลอยากจะเดินเมตตาภาวนานี่เรียกว่าธรรมธรรมแสดงออกจากใจนั่นแหละไม่ใช่แสดงออกจากไหนนะ ผู้มีนิสัยปัจจัยในทาง อยากทำคุณงามความดีเรียกว่าผู้มีธรรมในใจ มีใจเป็นมีธรรมเป็นนิสัยติดใจอยู่นั้นอยากทำคุณงามความดีมีเหตุมีผลยอมรับความผิดถูกชั่วดีต่างๆไม่ฝ่าฝืนนี่เรียกว่าธรรมให้ท่านทั้งหลายทราบอย่างนี้เรียกว่าธรรม ธรรมกับกิเลสต่างกันคือกิเลสมีแต่จะเอาท่าเดียว ขอให้ได้อย่างใจอย่างใจหวังใจหวังไม่คำนึงถึงความผิดถูกชั่วดีเลยขอให้ได้อย่างใจอย่างเดียวนี่เรียกว่าอารมณ์ของกิเลสมันจะฉุดจะลากเราไปนั่นแหละคันถ้าว่าเราไม่มีธรรมเป็นเครื่องฉุดลากมันกลับคืนมามันจะลุกลามไปใหญ่จนทำเราให้เสียผู้เสียคนตกนรกทั้งเป็นหาคุณค่ามาได้ในมนุษย์ทั้งคนตายไปแล้วก็ถูก เผาไหม้อยู่ในเมืองผีเพราะกรรมชั่วช้าของตัวเองที่เกิด ขึ้นเพราะอำนาจแห่งการทำตามกิเลสนั่นแหละนี่ให้เราระมัดระวังใจของเราเป็นผู้รับผิดชอบ เราผิดรับผิดชอบมาเกิดในชาตินี้เราก็เป็นมนุษย์เราทราบแล้วเกิดเป็นมนุษย์นี่เพราะอะไร เราถึงได้เกิดเป็นมนุษย์คนผู้มีบุญมีกุศลควรจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็เกิดเป็นมนุษย์ได้ หลายขั้นหลายทางของมนุษย์คือมนุษย์ที่มีอุปนิสัยปัจจัย เป็นมนุษย์ขั้นมีอุปนิสัยปัจจัยขั้นเป็นผู้มีบุญก็มีลดลงมาก็มีลดลงไปจนกระทั่งสักแต่ว่าชื่อว่าเป็นมนุษย์ ความรู้สึกต่างๆไม่ค่อยคำนึงถึงอรรถถึงธรรมดีชั่วอยากทำตั้งแต่ความชั่วช้าลามกอย่างนี้ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมนุษย์ประเภทนี้ชอบทำความชั่วช้าลามกได้มากยิ่งกว่ามนุษย์ผู้ดีทั้งหลายซึ่งมี ศักดิ์สูงกว่านี้นี่มนุษย์คำว่ามนุษย์อย่างเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้เราก็มีบุญพอมาเกิดเป็นมนุษย์ไว้ มนุษย์ได้ยังขอให้รักษา มรดกของเราที่นำมาให้เกิดเป็นมนุษย์นี้แล้วสร้างคุณงามความดีประจำตนการทำบุญให้ทานอย่าได้ตนีทีเหนียวความตนีทีเหนียวนั้นเป็นอารมณ์ของกิเลสมันจะกว้านเข้ามาอยู่ในพุงของมันหมดนั่นแหละมันไม่ยอมจับยอมจ่ายให้ผู้ใดได้รับผลประโยชน์จากมันได้เลยมีเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ยิ่งเป็นความพอเหมาะพอดีกับความตนีถี่เหนียวนี่เป็นอารมณ์ของกิเลสเราเอาธรรมเข้าไปขัดไปแย้งกัน มีมาและมากน้อยเอาไปไหนคนในโลกนี้ มีด้วยกันทุกคนเกิดขึ้นมามีขึ้นด้วยกันเป็นเศรษฐีก็มีขั้นตายแล้วก็เผากันด้วยไฟไม่เห็นเอาสมบัติเงินทองเข้าของไร่นาสาโทตึกรามบ้านช่องมาเผาคนที่เป็นเศรษฐีตายไปแล้วนั้นเลยเนี่ยก็เผากันเหมือนชาติเหมือนโลกทั่วๆไปเผาด้วยฟืนด้วยไฟอย่างนี้แหละนี่ให้ยับยั้งเจ้าของอย่างนี้อย่าให้มันเลยเถิดความเลยเถิดจะเป็นภัยต่อตัวเองนี่เราก็ยับยั้งเอาไว้นี่คือ นี่ละเทศหลงไปหลงไปอย่างนี้แหละ อันนี้ที่การทำบุญให้ทาน ก็ขอให้ได้ทำวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่อดอยากขาดแคลนถึงขนาดว่าให้ทานไม่ได้ เรามีอยู่มีกินเรายังมีได้ทำไมเราจะมีเพื่อศีลเพื่อทานการกุศลเพื่อผลหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่ตลอดเวลาทำไมเราจึงทำไม่ได้ นี่เรียกว่าทำ เราต้องเสียสละการเสียสละออกไปเป็นการให้ทาน จะเสียสละวิธีใดก็ตาม เช่นทำบุญให้ทานตักบาตรหรือสร้างนั้นสร้างนี้สงเคราะห์สงหาคนผู้ยากจนเข็ญใจเรียกว่าการให้ทานทั้งนั้นนี่เป็นกุศลทั้งมวลที่จะรวมเข้ามาสู่จิตใจของเรานี่ละคนมีใจเป็นธรรมย่อมคิดอยากจะสร้างแต่คุณงามความดีภายในจิตใจของตนอยู่เสมอและสร้างขึ้นมากเท่าไหร่ยิ่งได้มากได้มากเมื่อธรรมมีมากแล้วก็ชนะกิเลสไปโดยลำดับความตระหนี่ถี่เหนียวความท้อแท้อ่อนแอความไม่เชื่อบุญเชื่อบาปมันก็ค่อยเชื่อไปเองเป็นลำดับลำดาเราเชื่อบุญเชื่อกรรม ก็ เชื่อไปตามอรรถตามธรรมแล้วสร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวเองไปตลอดนี่เรียกว่า ผู้มีธรรมในใจบำรุงส่งเสริมจิตใจของตนที่เป็นธรรมให้เจริญยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างความดีมีการทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา นี่เรียกว่าอาหารของใจ หรือเรียกว่าธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเพราะใจนี้เวลาตายแล้วจะไม่อยู่ตามป่าช้าตามเมรุนะ เราไปฝังกันไปเผากันนี้ไปเผาที่เมรุที่เมรุเอาแต่ร่างกายของบุคคลที่ตายแล้วเท่านั้นนะไปเผาก็ดีไปฝังก็ดี ส่วนจิตใจนี้ไม่ ได้ถูกเผาถูกฝังใจนี้ไม่เคยตายออกจากร่างนี้แล้วเจ้าของตายถูกเผาถูกฝังแต่จิตใจไม่ตายมีบุญมีกรรมหนักเบามากน้อยเพียงไรบุญกรรมจะ ผลักไสให้พาไปตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนที่มีมากน้อยนั่นแหละไปเกิดเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงไปเกิดไม่มีตีบตันอันตู้เกิดได้หมดทุกแห่งทุกหนในน้ำบนบกบนฟ้าบนอากาศตลอดนรกอเวจีเต็มไปด้วยสัตว์ทั้งหลายที่สร้างกรรมไม่มีประมาณ